โยมเสงี่ยมหรือโยมพ่อน้อย ได้มาร่วมงานบุญทอดกฐินที่ วัดโนนทอง วัดโนนทองตำบลโนนเต็งอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา อันนี้ก็เป็นโรงทานเป็นโรงทาน อันนี้เป็นโรงทานนะโรงทาน ไอ้โรงทานผัด น่าจะเป็นผัดอะไรเนี่ยผัด อันนี้ทีมงานชุดศิลปะเมืองคง ดนตรีมโหรี ดนตรีเครื่องเสียงมโหรีเมืองคง เวท เดี๋ยวเราให้เรากลับบ้านก่อนเดี๋ยวนาน พี่จะรออยู่นี่เองพี่จะรออยู่นี่ไหม จะรออยู่นี่หรือกลับวัด ฮะ กลับนี่เดี๋ยวกลับ ใช่ใช่เดี๋ยวเขาไปรับเขาเสร็จก่อน ก็ต้องรอ กินหลายภาพดู
ขอเชิญมาเก็บ
วันนี้ก็วันที่ 23 ตุลาคม 2565 นี่ก็เป็นบรรดาโรงทาน
ครับ
โรงทาน ที่มางานบุญทอดกฐินที่วัดโนนทอง
อยู่ตรงนั้นมาช่วย
ตำบลโนนเต็ง
โต๊ะอาหาร
อำเภอคงอันนี้พ่อสมพงษ์
ด้วยครับ
แม่นกเอี้ยงพร้อมลูกหลานเป็นขนมหวาน เป็นโรงทานขนมหวานนะครับโรงทานขนมหวาน <laughs> โยมก็มาร่วมบุญมากเลยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆสำหรับผู้มาร่วมงานบุญกฐิน สาธุสาธุสาธุ อันนี้มีโรงทานของใครเนี่ย อันนี้โรงทานของคุณนิชานนท์และสามี เป็นโรงทานขนมโบนัสขนมโบนัสขนมโบนัสนะขนมโบนัสสาธุ อันนี้ผัดหมี่อันนี้เป็นผัดอะไรด้วยเนี่ย ผัดทะเลผัดทะเล อันนี้ก็เป็นศาลา ศาลาในการทอดกฐิน พี่ลอย <laughs> ชกขโมยถ่ายเด้อขโมยถ่ายเด้อ จ้าเดี๋ยวจะกลับไปบ้านก่อนแล้วพอเสร็จแล้วให้เขาไปรับ อันนี้เป็นโรงทานนี่ โอ้ จ้าจ้า ไอ้โรงครัววัดโนนทองเรา อันนี้ที่เห็นนี่ก็เป็นทีมงานลง ทีมงานแม่ครัววัด โนนทองตำบลโนนเต็งอำเภอคง วันนี้ก็วันที่ 23 ตุลาคม 2565 นี่โยมแม่โยมทั้งหลายก็ได้มาร่วมกัน ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน ในวันนี้ด้วยกันเด้อ โมทนาสาธุสาธุสาธุ
กรรมการ